สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง โอเวอร์ฟุตบอล และสวัสดีแฟนคลับผู้รักฟุตบอลทั้งหลายเลย ก็เรียกได้ว่าผ่านไปแล้วนะครับสำหรับเกมที่หอมหวานของลิเวอร์พูลนะครับที่สามารถพลิกนรกในการแซงไบรตันไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งซึ่งแน่นอนว่าประตูชัยนั้นก็มาจากคิงโมนะครับก็คือโมซาล่านั่นเองที่ซัดไปแบบสุดสวยเลย ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันก็ควรจะดีแล้วก็ราบรื่นใช่ไหมล่ะครับแต่ประเด็นเลยก็คือนะครับหลังเกมนั้นซาร่านะครับได้โพสต์บางสิ่งบางอย่างนะครับซึ่งเป็นจุดที่น่าสนใจมาก ซึ่งการโพสต์นี้นะครับทำให้สื่อหลายเจ้านั้น ตีความไปแหละครับว่าหรือว่าในตอนนี้นะครับสำหรับสถานการณ์การต่อสัญญาของซาร่านั้นได้มีการตัดสินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆเบื่อหรือเปล่าเปิด YouTube เพลินๆโฆษณาก็เด้งมาโดยที่เรานั้นกำลังดูเพลินๆดูฟินๆแบบนี้ทุกครั้งไป ผมจึงแนะนำบริการหาร YouTube Premium เริ่มต้น สิบสี่ บาท หรือรายเดือน ห้าสิบเก้า บาท อีกทั้งโปรโมชั่นแถมฟรีวิวอีก หกสิบ วัน คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วดู YouTube ได้โดยไม่มีอะไรมาขวางกั้น สนใจแอดไลน์ Berry พี เอ็ม ฐานลูกค้ากว่า ห้าหมื่น คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องไม่ต้องเป็นกังวลใดๆทั้งสิ้น มีบริการแจ้งเตือนหากหมดอายุอัตโนมัติ ต่อราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่มเป็นอันขาด หรือถ้าอยากดู Netflix นั้นก็สามารถติดต่อเจ้านี้ได้ด้วยเช่นกัน อย่าลืมแอดไลน์มา Berry พี เอ็ม หรือสแกนหน้าจอนี้ได้เลย โอเคครับ ไปต่อกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องไปดูโพสต์ ไอ จี ของซาร่าก่อนนะครับ ซึ่งบอกก่อนว่าปกติแล้วซาร่าเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ได้โพสต์อะไรยืดยาวขนาดนี้นะครับ อันนี้แหละเป็นประเด็นที่น่าสนใจว่าสิ่งที่เขาโพสต์นั้นค่อนข้างมีนัยยะแอบแฝงค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โดยซาร่านั้นก็ได้มีการพิมพ์ข้อความแหละครับว่าสโมสรแห่งนี้นั้นเป็นสโมสรที่ควรอยู่อันดับต้นๆของตารางอยู่แล้ว ไม่มีทีมอื่นเลยที่จะเหมาะสมไปกว่าทีมนี้อีกแล้วล่ะ หากจะต้องเป็นแชมป์ก็จะต้องดีกว่าทีมอื่นๆ นั่นเป็นสิ่งที่เราต้องการขอบคุณสำหรับทุกแรงสนับสนุนในค่ำคืนที่ผ่านมา และย่อหน้าสุดท้ายนี้สำคัญเลยนะครับ เพราะว่าซาร่านั้นก็พูดเลยแหละว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมจะไม่มีวันลืมความรู้สึกที่ได้ยิงประตูต่อหน้าแฟนบอล หมายถึงแฟนหงส์นะครับ และบอกแล้วว่าในสนามแอนฟิลด์นั้นมันเต็มไปด้วยความรู้สึกที่โคตรดีเลย ก็นั่นแหละครับเป็นข้อความนะครับของซาร่าเรียกได้ว่านะครับค่อนข้างมีนัยยะสำคัญเลยนะครับกับสิ่งที่ซาร่านั้นได้โพสต์ขึ้นมา ซึ่งจริงแล้วสำหรับผมนั้นเนี่ยอ่ะมันก็มองได้นะครับสองแบบเนาะอ่ะแบบแรกเลยก็คือนะครับมีการโพสต์เชิงอำลาแบบนี้นะครับก็เหมือนกับว่าซาร่านั้นน่าจะมีการตกลงนะครับกับสโมสรแล้วเกี่ยวกับเรื่องสัญญาของเขาว่าอาจจะไม่มีการต่อนะครับแต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะครับจากข่าวก่อนหน้านี้ที่มีการระบุว่าซาร่าเนี่ยก็ยังอยากอยู่กับลิเวอร์พูลต่อแต่ซาร่านั้นต้องการสัญญา สาม ปี หรือนี่จะเป็นการโพสต์กดดันสโมสรหรือเปล่านะครับว่าให้ยื่นสัญญามากับเขาซึ่งแน่นอนถ้าถามผมโดยส่วนตัวนะครับและผมพูดตลอดเลยว่านะครับนักเตะอย่างซาร่าที่หลายคนอาจจะมองว่า drop ลงไปนะครับเมื่อเทียบกับช่วง peak ๆแต่การ drop ของซาร่านั้นก็ยังเก่งยัง top อยู่นะครับก็คือมันเก่งกว่าคนปกติทั่วไปและนักเตะนะครับที่เป็น winner แบบซาร่าหาได้ยากมากๆคือมีซาร่าอยู่ในสนามนั้นเนี่ยมันสามารถสร้างความพิเศษได้ไม่ว่าจะเป็นการยิงการ assist ให้เพื่อน ซึ่งเราก็เห็นในหลาย ๆ ครั้งแล้วนะครับในซีซั่นนี้หรือจริงๆไม่ใช่ซีซั่นนี้หรอกในหลาย ๆ ซีซั่นที่ผ่านมา จึงทำให้สัญญา สาม ปีสำหรับซาร่านั้นผมมองว่าโอเคมันก็อาจจะดูยาวไปหน่อยนะ แต่ซาร่าเป็นนักเตะนะครับที่รักษาสภาพร่างกายตนเองดีมากๆนะครับและซาร่าเนี่ยมีประโยชน์มากมาย นอกเหนือนะครับจากฟอร์มการเล่นของเขานะครับเขานั้นเป็นพี่ใหญ่ของทีมเป็นคนที่ทำให้นะครับนักเตะในทีมนั้นอยู่ในร่องอยู่ในรอยนะครับด้วยความมืออาชีพของซาร่าซาร่าเป็นคนรักษาสภาพร่างกายดีมากๆและไหนจะแง่นะครับเรื่องภาพลักษณ์ของสโมสรอีกหรือแม้กระทั่งนะครับเรื่องสื่อและกันเนาะเรื่องการขายนะครับว่ามันสามารถขายนะครับแฟนบอลนะครับฝั่งอียิปต์ได้นะครับมันมีประโยชน์มากมายเลยในการต่อสัญญาซาร่าโอเคแหละมันจะดูเสี่ยงเกินไปสำหรับสามปีแต่เราก็มองในมุมนะครับว่าซาร่าทำประโยชน์ให้กับลิเวอร์พูลมามากแค่ไหนแล้วการที่เก็บซาร่าไว้ยังไงย่อมมีประโยชน์นะครับแล้วช่วงหลังๆก็เห็นว่าซาร่านั้นเขาก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์จากความเร็วของตนเองมากเหมือนเมื่อก่อนแล้วเขานั้นมีการปรับเปลี่ยนสไตล์ของตนเองใช้การจ่ายบอลนะครับใช้การเข้าทำใช้จังหวะนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้เห็นได้ชัดเจนว่าซาร่านั้นสามารถยืนระยะได้นะครับและด้วยยุคสมัยปัจจุบันนี้เรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬานั้นมันไปไกลนะครับกว่าเมื่อก่อนมากแล้วเราเห็นนักเตะหลายคนเลยนะครับอายุสามสี่ สามห้า สามเจ็ด สามแปดยังสามารถเล่นในระดับ top top ได้นะครับจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ซาร่านั้นจะเล่นในระดับ top ได้เอาจริงๆนะซาร่าเนี่ยขนาดอายุเท่านี้นะครับผมยังมองว่านะครับเล่นได้ดีมีความแข็งแกร่งมากกว่าใครหลายคนในลิเวอร์พูลเลยด้วยซ้ำนะครับจึงทำให้นะครับการต่อสัญญาซาร่านั้นจะเป็นประโยชน์ต่อลิเวอร์พูลนะครับมากกว่านะครับที่ทางบอร์ดของลิเวอร์พูลนั้นคิดแน่นอนยอมเสียไปเถอะกับเงินนะครับจะ สามแสนห้าหมื่น จะ สามแสน หรือเท่าไหร่นะครับผมว่าคุ้มนะถึงแม้จะดูเยอะก็ตามทีนะครับแต่นักเตะระดับซาร่านั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยที่ลิเวอร์พูลนั้นจะมีนักเตะระดับนี้อยู่กับทีมไว้อ่าแล้วก็นะครับแถมข่าวให้แล้วกันเนาะข่าวเกี่ยวกับโคนาเต้นะครับคือก่อนหน้าเนี่ยหลายคนก็กังวลหรือแม้กระทั่งผมเองก็กังวลเนาะว่าโคนาเต้จะเจ็บหนักหรือเปล่านะครับเพราะว่าถูกฟันได้เหยียบไปนะครับที่มือคือเนี่ยมันมีการระบุไว้ก่อนหน้านี้แหละครับว่าถ้าหากแบบว่าเหยียบนะครับจนกล้ามเนื้อฉีกเนี่ยก็เจ็บพักระยะหนึ่งแต่ถ้ากระดูกแตกกระดูกหักนั้นอาจจะพักเป็นเดือนเลยนะครับแต่ปรากฏว่าโคนาเต้ล่าสุดก็ได้มีการโพสต์แหละครับว่าในตอนนี้นะครับเขานั้นสบายดีมากๆเลยนะครับแล้วก็มีรูปนะครับของโกฮังด้วยคือถ้าให้รู้เนี่ยโคนาเต้นั้นเนี่ยก็คือเป็น feel แบบโอตาคุละกันนะครับชอบการ์ตูนมากๆเลยชอบมังงะญี่ปุ่นเนี่ยอย่างที่ผมชอบอย่างทุกคนรู้นั่นแหละครับจึงทำให้เขาก็ระบุแหละครับว่าเขาไม่เป็นอะไรเขานั้นไม่มีอาการบาดเจ็บอะไรรุนแรงไม่มีการแตกการหักอะ feel แบบนั้นละกันและพร้อมเลยนะจะเล่นในเกมต่อไปนะครับอ่ะก็ไม่ต้องเป็นกังวลแล้วนะนะครับสถานการณ์ของโคนาเต้ว่าจะเล่นให้กับลิเวอร์พูลได้หรือเปล่านะครับเพราะในตอนนี้โอเคถึงแม้ว่าล่าสุดโกเมสจะฟอร์มดีแต่นะครับการมีโคนาเต้อยู่นั้นน่าจะเป็นเรื่องนะครับที่วางใจแฟนลิเวอร์พูลมากกว่าแล้วก็สถานการณ์และการไหนๆก็พูดเกี่ยวกับโกเมสแล้วนะครับคือเกมที่แล้วเนี่ยโกเมสเล่นดีมากๆเลยคือส่งมาเป็นตัวสำรองนะครับเล่นดีเก็บกินได้นะครับใช้ประโยชน์นะครับจากการเล่นประสบการณ์ของตัวเองที่มีทั้งหมดในการช่วยลิเวอร์พูลนะครับสามารถชนะไบรตันไปได้และประเด็นที่สำคัญเลยก็คือหากใครจำกันได้นะครับโกเมสจริงๆเนี่ยเป็นนักเตะนะครับที่อาร์เนอร์นั้นต้องการโละไปเลยนะครับก็คือไม่ใช่นักเตะสไตล์ที่อาร์เนอร์นั้นชอบหรือต้องการแต่เขานั้นนะครับก็ก้มหน้าก้มตาในการฝึกนะครับโอกาสการลงเล่นก็น้อยนะสำหรับโกเมสแต่ด้วยความผิดพลาดและการของควันซ่านะครับที่ผิดพลาดบ่อยมากๆและยิ่งช่วงหลังพอได้โอกาสปั๊บก็ไม่สามารถนะครับสร้างผลงานที่ดีได้นะครับแล้วก็ถูกเปลี่ยนตัวออกด้วยนะ เกมนะครับคาราบาวครับของไบรตันใช่ไหมและประเด็นเลยก็คือเนี่ยเกมนี้ถ้าตามตำแหน่งแล้วเนี่ยก็คือควันซ่านั้นควรได้รับโอกาสก่อนโกเมสแต่ปรากฏว่านะครับโกเมสนั้นได้รับโอกาสก่อนนะครับเท่ากับว่าตอนนี้โกเมสนั้นสามารถพิสูจน์ตนเองให้อาร์เนอร์เห็นได้แล้วแหละครับว่าเขานั้นดีพอนะที่จะลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลนะครับและเขานั้นถูกได้รับเลือกนะครับให้กลายเป็นเบอร์สามของลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วในตำแหน่งกองหลังนะครับอันนี้น่าสนใจเลยนะครับโกเมสเนี่ยเป็นนักเตะอ่าถ้าผมพูดนะครับเป็นนักเตะที่ฆ่าไม่ตายจริงๆเลยนะคือมีหลายครั้งหลายจังหวะแล้วที่เขานั้นเนี่ยโอ้โหถูกเลือกให้เป็นเบอร์สี่เบอร์ห้าของลิเวอร์พูลแต่เขาก็สามารถกลับมาได้และลงเล่นได้เสมอเลยนะครับผมว่าน่าสนใจเลยนะว่าโกเมสในตอนนี้ในการเล่นของเขานั้นเนี่ยเขาจะสามารถแซงขึ้นมาเป็นเบอร์สองของลิเวอร์พูลได้หรือเปล่าซึ่งผมก็แอบเชียร์นะไม่ได้หมายความว่าไม่ชอบโคนาเต้นะแต่เชียร์ที่โกเมสนั้นเนี่ยพยายามพิสูจน์ตนเองนะถ้าหากเขาทำได้แล้วเหรอก็มันก็จะเป็นบทพิสูจน์ที่สำคัญของเขาในการเล่นในตำแหน่งกองหลังให้กับลิเวอร์พูลนะครับเพราะว่าจริงๆโกเมสเนี่ยก็เคยมีช่วง top ๆกับลิเวอร์พูลช่วงปี สิบแปด สิบเก้าเนี่ยก็เล่น top มากๆเลยแต่ด้วยอาการบาดเจ็บอะไรต่างๆจึงทำให้หลังจากนั้นเขานั้นก็แทบไม่ได้เล่นตัวจริงให้กับลิเวอร์พูลเลยจึงทำให้อ่ะเราต้องมารอดูแหละครับว่าโกเมสนั้นนะครับกับตำแหน่งกองหลังเบอร์สามของลิเวอร์พูลในตอนนี้จะสามารถขยับตัวเองขึ้นไปนะครับเหนือกว่านี้ได้หรือเปล่านะครับและทุกคนคาดหวังอะไรกันบ้างเกี่ยวกับโกเมสก็คอมเมนต์มาได้เลยนะและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ